เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ไปดูแนวทางใบแรกกันนะครับ เป็นของเลขคำนวณนะครับ รอบที่ 16 ที่ผ่านมาเข้า 87 รอบที่ 1 เมษาที่ผ่านมานะครับ ก็เข้า 9009 ครับ รอบนี้ 16 เมษายนมาแล้วนะครับ มาให้ 2 ใบนะครับสำหรับแนวทางในรอบนี้ครับ ใบแรกจะเป็นชุดใต้ล่างนะครับ ให้ 31 61 01 เด่น 1 วิ่ง 1 นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็นใบที่ 2 นะครับ ใบนี้ของเลขคำนวณนะครับ ให้เด่น 1 วิ่ง 1 ครับ ก็จะให้ชุดเหนือใต้มา 01 41 แล้วก็ 81 ใบต่อไปครับเป็นทายาทรัฐบาลนะครับ ให้ 5 กับ 9 มาฟัน 9 ครับ 592 52 92 95 19 และ 05 ครับ อีกหนึ่งใบนะครับเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ รอบนี้ให้เด่น 9 กับ 0 มาครับ 97 98 99 07 08 09 และก็จะมีชุด 598 มาอีก 1 ตัวนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นเสี่ยชัยเสี่ยงโชคครับ รอบวันที่ 1 ที่ผ่านมาเข้าเด่น 990 มานะครับ รอบนี้ 16 เมษายนมาแล้วนะครับสำหรับใบนี้ให้เด่น 3 เหนือ 283 13 43 และก็ 83 มานะครับ ของเสี่ยชัยเสี่ยงโชคครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของกุนซือพาโชคครับ รอบที่แล้วให้เด่น 1 มานะครับ เข้าเด่น 1 นะครับ รอบนี้ 16 เมษายนนะครับ ให้เด่น 6 เหนือมา 7 6 4 6 0 6 4 ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของหมอหวยแนวทางชุดเด่นใต้ล่างนะครับ รอบที่แล้วให้เด่น 9 มาเข้า 09 นะครับ รอบนี้ 16 เมษายนมาแล้วนะครับ ให้เด่น 0 เด่น 1 เด่น 4 เด่น 8 เด่นจะเป็นเด่น 1 13 16 และ 10 ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์เรือใบนะครับ รอบนี้ 16 เมษายนให้เด่น 7 เด่น 3 เด่น 8 เด่นจะเป็นเด่น 3 นะครับ ในนั้นก็จะมี 8 7 ประมาณนี้